ปลายปีแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามครับว่าเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในปีหน้าจะเป็นอย่างไร อะไรคือแนวโน้ม อะไรคือเทรนด์ที่ต้องจับตา อะไรคือโอกาส อะไรคือความเสี่ยง รู้ก่อน ปรับตัวก่อน ก็มีโอกาสชนะก่อน เทรนด์เศรษฐกิจมหภาค เทรนด์ธุรกิจความยั่งยืน เทรนด์ภูมิรัฐศาสตร์โลก เทรนด์ธุรกิจ New S Curve เทรนด์สื่อและการตลาด เทรนด์อนาคตการทำงาน เทรนด์คริปโตและเมตาเวิร์ส เทรนด์การเมืองไทย หาคำตอบได้ที่งาน The Standard Economic Forum 2022 Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว บัตรมี 3 แบบครับ แบบแรกออนไลน์ ขยายเวลา Early Bird เหลือเพียง 2,500 บาท แบบที่ 2 On Ground เข้าร่วมเสวนาสดๆ ถามได้ทุก session 1 วันราคา 1,900 บาท 3 วัน 4,900 บาทเท่านั้น แบบที่ 3 Exclusive Dinner กับคุณอานันท์ปันยารชุน พร้อมเสวนา 3 วันเต็ม 20,000 บาท สำหรับคุณผู้ชมช่อง The Standard Podcast ผมมีโค้ดพิเศษเพื่อเป็นการขอบคุณครับ กรอกคำว่า Podcast ลด 10% สำหรับบัตรทุกประเภทที่ Thai Ticket Major ครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ขณะนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในบริบทของยุคแห่งการสำรวจโลกหรือว่า Age of Discovery นะครับก็คือในปลายศตวรรษที่ 15 ในศตวรรษที่ 16 ซึ่งโลกทั้งใบนั้นก็ถูกนะครับสำรวจด้วยนักสำรวจหลักๆเลย ที่ถวายตัวเข้าไปรับใช้ในราชสำนัก Spain แล้วก็ Portugal ความเดิมในตอนที่แล้วนะครับจบตอนที่ว่า Christopher Columbus นั้นสามารถที่จะเดินทางข้ามแอตแลนติกแล้วไปพบกับสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเป็นอินเดียทางตะวันตก ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเกาะบาฮามาสซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งแหละครับของทวีปอเมริกา โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือมวลแผ่นดินอีกหนึ่งมวลนะครับประเด็นคือว่าถ้าเราพูดบอกว่าการสำรวจโลกนี้เนี่ยนะครับณเวลานั้นเป็นการแข่งขันกันระหว่างราชสำนักสองแห่ง คือราชสำนัก Spain กับ Portugal บางครั้งมันอาจจะนำไปซึ่งการขัดแย้งกันได้ เพราะว่าแผนที่ใหม่ดินแดนใหม่เอง ก็ยังคงไม่มีใครรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ดังนั้นประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันถึงประเด็นนี้ การแข่งขันกันในการหาโลกใหม่สำรวจโลกใหม่ การแข่งขันของสองราชสำนัก Spain และก็ Portugal รวมถึงสนธิสัญญาที่เป็นการแบ่งอาณาเขตของการสำรวจโลกใหม่ ที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาตอร์เดซิยัสครับ ในกรอบเวลาแบบนั้นครับ Christopher Columbus นอกเหนือไปจากที่การที่เขาเดินเรือเนี่ยแล้วก็ไปพบกับบาฮามาสแล้วก็พื้นที่อื่นๆ ในดินแดนซึ่งเขายังคิดว่าเป็นอินเดียตะวันตก ทั้งหมดเขาเดินทางไปทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน ส่วนหนึ่งครับเขาเดินทางไปยังเกาะคานารีสซึ่งเขาบอกนะครับว่าพื้นที่เกาะตรงนี้เป็นพื้นที่ของ Spain Portugal บอกไม่ใช่ พื้นที่ตรงนี้ไม่ไกลจากแผ่นดินเราต้องเป็นพื้นที่ของเรา ประเด็นคือเมื่อสองมหาอำนาจทางทะเลของโลกเนี่ย เจอปัญหานี้ครับเกิดมีความขัดแย้งในอนาคตถ้ากองเรือทั้งสองเดินทางไปสำรวจแล้วเกิดทับเส้นทางกันแล้วเกิดความขัดแย้งจะทำอย่างไรครับดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเห็นควรนะครับว่าเรามาร่วมกันทำสนธิสัญญาสักฉบับหนึ่งไหมแบ่งเขตกันไปเลยว่าใครสำรวจโซนไหนนะครับในปี 1494 ครับคือ 2 ปีหลังจากที่ Christopher Columbus เดินทางไปบาฮามาสนะครับ ราชสำนักทั้งสองแห่งได้มีการตกลงกันในสัญญานี้ ทั้งฝ่ายของ Portugal ครับนำโดยพระเจ้าชูอัลที่ 2 Spain โดยราชวงศ์นะครับคาสติลยาลีออนโดยกษัตริย์เฟอร์นันโดที่ 2 แห่งอารากอนแล้วก็พระราชินีอิซาเบลลาแห่งคาสติลยานะครับครั้งนั้นได้มีการลงนามกันนะครับโดยผู้ที่เป็นสักขีพยานคนสำคัญก็คือพระสันตะปาปาอเลสซานโดรที่ 6 โดยสนธิสัญญาตอเดซิยาสนี้มีการลงนามกันนะครับชื่อก็บอกแล้วที่เมืองตอเดซิยาสใน Spain แล้วครับลงนามกันเสร็จปั๊บมีการไปประกาศใช้ที่เมืองเซตูบัลที่ Portugal ผลของสนธิสัญญาฉบับนี้คือการนำมาซึ่งการขีดเส้นนะครับว่าพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่การสำรวจของ Spain พื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่การสำรวจของทาง Portugal กันบ้าง ถ้าหากว่าเราดูแผนที่โลกในปัจจุบันอาจจะพอเข้าใจง่ายครับ แต่ต้องยอมรับว่าในเวลานั้นครับยังไม่มีใครที่มีแผนที่โลกฉบับสมบูรณ์แบบวันนี้เพราะฉะนั้นการขีดเส้นอาจจะเป็นการขีดเส้นที่วางอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจของคนในเวลานั้นยากที่จะอธิบายถ้าเรามองแต่ว่านักประวัติศาสตร์ในยุคนี้สามารถใช้ความเข้าใจและการแบ่งพื้นที่ในวันนั้นเนี่ยแล้วมาขีดเส้นนะครับตามหลักของสนธิสัญญาตอเดซิยัสซึ่งเส้นที่ได้มีการขีดนั้นต้องบอกมีการปรับเปลี่ยนหลายครั้งจนกระทั่งตกผลึกนะครับในยุคของพระสันตะปาปายูลิอุสที่ 2 ที่ได้มีการขีดเส้นและมีความชัดเจนมากขึ้น ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ผู้ที่ทำสัญญาคือ2ฝ่ายครับ Portugal และ Spain ประเด็นคือแล้วชาติยุโรปอื่นๆที่ก็มีกองเรือที่ในอนาคตเขาอาจจะมีความสามารถในการเดินหน้าสำรวจเขามองว่าอย่างไร ไม่มีชาติไหนมีความสุขไม่มีชาติไหนที่มีความ happy นะครับเพราะเขาก็มองว่าโลกนี้ยังมีชาติอื่นที่มีความสามารถในการเข้าถึงโลกใหม่ได้ด้วย ทำไมจึงต้องให้อำนาจกับ Spain และ Portugal แต่ทุกฝ่ายก็ต่างเมินเฉยครับเพราะว่าประเทศต่างๆในเวลานั้นอาจจะยังโรมรันพันตูอยู่กับปัญหาภายในหรือปัญหากันกับประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นจึงยังไม่มีใครหรอกครับที่ยกมือแล้วบอกว่าไม่เคารพสัญญาตอเดซิยัสนะครับในที่สุดแล้วครับสองมหาอำนาจจึงมีเส้นขีดจากสนธิสัญญาในการครอบคลุมพื้นที่ว่าใครจะมีความสามารถใครที่จะมีสิทธิ์ในการเดินหน้าสำรวจพื้นที่ฝั่งใดกันบ้าง ถ้าหากว่าเรามองนะครับเส้นที่ในปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วจะพบนะครับว่า มหาสมุทรอินเดียนะครับรวมถึงบางส่วน ของมหาสมุทรแอตแลนติก ตกเป็นของ Portugal ในขณะที่ล้ำเกินไปนะครับไปสู่ทิศตะวันตก เกินไปชั้นในในทวีปโลกใหม่ซึ่งพวกเขายังไม่รู้ว่ามีในเวลานั้น ตกเป็นของ Spain เป็นการแบ่งเขตกันอย่างชัดเจนด้วย ทีนี้ครับหลังจากที่มีสนธิสัญญาตอร์เดซิยัสได้4ปีคือปี 1498 ครับ Portugal ครับประสบความสำเร็จต่อยอดความพยายามของบาร์โตโลมิอูดิอัสเพราะกองเรือสำรวจภายใต้การนำของกัปตันเรือคนใหม่วาสกูดากามาเลียบชายฝั่งแอฟริกาตะวันตกเหมือนกันกับบาร์โตโลมิอูดิอัสลงสู่แหลมกูดโฮปเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียเดินทางสู่ทิศตะวันออกและพบกับ ชมพูทวีปหรืออินเดีย ด้วยเส้นทางเรือนะครับโดยที่พื้นที่แรกที่เขาพบคือเมืองแคลิกัตในปี 1498 มีความหมายว่า 6 ปีหลังจากความสำเร็จของ Christopher Columbus Portugal เองครับในเวลานั้นจึงได้เริ่มต้นขยายบทบาทในอินเดีย เดินเรือต่อไปยังมาลากาไปยังหมู่เกาะโมลุกะ หมู่เกาะโมลุกะนี่ปัจจุบันก็อยู่ในพื้นที่ของอินโดนีเซียแล้วครับ สำหรับความสำเร็จในครั้งนั้นก็เลยทำให้วาสกูดากามาได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าหลวงใหญ่ในอินเดีย และทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในเขตแดนที่ถูกกำหนดโดยสนธิสัญญาตอร์เดซิยัสซึ่งมีความหมายว่าทิศตะวันออกของยุโรปคือเขตอิทธิพลของ Portugal ครับ ทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งกันบ้างครับ เส้นแบ่งเขตแดนการสำรวจภายใต้สนธิสัญญาตอร์เดซิยัสนี้เนี่ยกินเข้าไปถึงดินแดนตะวันตกสุดนะครับของมหาสมุทรแอตแลนติกอยู่เล็กน้อยและพวกเขาเมื่อกางแผนที่ดูแล้ว ในปี 1500 พวกเขาได้มีการส่งกองเรือไปยังขอบสุดทางด้านทิศตะวันตก ที่ถูกขีดเส้นแดนเอาไว้โดยสนธิสัญญาตอร์เดซิยัส ในปีนั้นนักสำรวจกองเรือชาว Portugal ที่มีชื่อว่าเปโดรอัลบาเรสกาบรัล นำกองเรือสำรวจ 13 ลำข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกและไปยังขอบสุดที่ถูกขีดเส้นโดยสนธิสัญญาตอร์เดซิยัสและยึดพื้นที่ทิศตะวันออกของแผ่นดินใหม่ที่พวกเขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร พื้นที่ผืนใหญ่มหาศาลเกือบครึ่งของทวีปอเมริกาใต้ในปัจจุบัน ถูกขีดเอาไว้โดยสนธิสัญญาตอร์เดซิยัส เปโดรกาบรัลยึดพื้นที่ในส่วนนั้นให้เป็นของ Portugal และถวายให้เป็นของขวัญกับกษัตริย์มานูเอลที่1ซึ่งเป็นผู้ที่ครองราชย์ต่อจากพระเจ้าชูเอาที่2จากวันนั้นจนวันนี้ แผ่นดินนั้นเป็นที่ตั้งของประเทศเดียวในทวีปอเมริกาใต้ที่พูดภาษา Portugal แผ่นดินนั้นมีชื่อว่าบราซิล จนตัวเขามีฉายาว่าเปโดรดูบราซิล สำหรับเปโดรอัลบาเรสกาบรัลนะครับถือเป็นมนุษย์คนแรกบนโลกนี้เลยที่ได้เคยเดินทางไปถึง4ทวีปทั่วโลกครับก็คือยุโรปบ้านเกิดตัวเขาเอง แอฟริกาใต้เอเชียก็คือเขาเดินทางไปถึงอินเดียเพราะว่าครั้งหนึ่งครับเขาเคยเป็นลูกเรือของวาสกูดากามาเมื่อครั้งที่เดินทางไปสู่อินเดียและตะวันออกไกล และพันธกิจหลังสุดของเขาก็คือการยึดแผ่นดินบราซิลซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามของมหาสมุทรแอตแลนติกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของ Portugal ในทวีปอเมริกา กลับมาที่ Christopher Columbus กันบ้างครับ เขาตายลงในปี 1506 นะครับโดยที่ยังมีความเชื่อว่าแผ่นดินที่เขาเจอในเวลานั้นและเดินทางเที่ยวไล้เที่ยวคือ4รอบเนี่ย คืออินเดียทิศตะวันตกครับโดยที่พวกเขาก็เรียกคนพื้นเมืองที่นั่นว่าอินเดียโดยที่ตัวเขานั้นไม่เคยรู้เลยนะครับว่านั่นคือพื้นที่แผ่นดินใหม่ ที่เป็นมวลแผ่นดินที่มีขนาดใหญ่เท่ากันกับทวีปทวีปหนึ่ง สำหรับสาเหตุนะครับที่โลกไม่ได้มีการเอาชื่อของเขามาตั้งเป็นชื่อทวีปใหม่แต่กลับไปตามชื่อนักสำรวจชาวอิตาเลียนซึ่งเป็นนักสำรวจรุ่นน้องนะครับแต่ว่าทั้งสองคนนี้เกิดปีเดียวกันคือปี 1451 กล่าวคือสองคนนี้เนี่ยอายุมากกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ย1ปี นักสำรวจผู้นั้นมีชื่อว่าอเมริโก เวสปุชชี สาเหตุที่ตั้งชื่อทวีปใหม่ ว่าอเมริกาแทนที่จะเป็นโคลัมบัสโคลัมโบหรืออะไรก็ตามแต่สาเหตุเป็นดังต่อไปนี้ครับ ช่วงสุดท้ายของชีวิตของ Christopher Columbus นี้นะครับอเมริคุส เวสปุชชิอุสซึ่งเป็นนักสำรวจชาวอิตาเลียนเช่นเดียวกันถวายตัวทำงานนะครับให้กับราชสำนักของทั้งสองมหาอำนาจเลยกล่าวคือเริ่มต้นทำงานให้กับราชสำนัก Portugal ในปี 1499 ถึง 1500 2 ปีจากนั้นเข้าไปทำงานให้กับราชสำนัก Spain ในปี 1501 ถึง 1502 ในปี 1501 ครับหรือว่า 9 ปีหลังจากที่โคลัมบัสนั้นพบบาฮามาส อเมริโก เวสปุชชีบอกมาแบบนี้ แผ่นดินที่เขาพบ ไม่ใช่อินเดียตะวันตกครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาพบและเขาขึ้นฝั่งเป็นมวลแผ่นดินหรือว่า landmass ใหม่ เป็นแผ่นดินที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แม้แต่ชาวยุโรปเองก็ไม่เคยรู้ว่าโลกใบนี้มี landmass หรือว่ามวลแผ่นดินที่มีขนาดใหญ่เป็นทวีปอีกหนึ่งแผ่นดิน 6 ปีให้หลังจากที่เขาได้มีการประกาศการค้นพบว่าพื้นที่นั้นคือแผ่นดินใหม่คือในปี 1507 ครับก็คือ 1 ปีหลังการตายของโคลัมบัส นักทำแผนที่หรือว่า cartographics นะครับชาวเยอรมัน ผู้เป็นผู้รวบรวมข้อมูลต่างๆในการทำแผนที่ในยุคนั้นที่มีชื่อว่ามาร์ติน วาลเซมุลเลอร์ วาดแผนที่โลกฉบับใหม่ วางอยู่บนพื้นฐานการค้นพบและการยืนยันของอเมริโกเวสปุชชีและเชื่อว่าคำกล่าวของเวสปุชชีนั้นสมเหตุสมผล แผนที่เวอร์ชั่นใหม่ของมาร์ติน วาลเซมุลเลอร์จึงเป็นแผนที่ฉบับแรกที่โลกใบนี้ประกอบไปด้วยทวีปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทวีปและเขาก็ตั้งชื่อทวีปตามชื่อหน้าของผู้ที่ค้นพบทวีปนั้นก็คืออเมริคุส เวสปุชชิอุสดังนั้นจึงเรียกชื่อทวีปนั้นเวลาที่ลงน้ำหมึกลงบนแผนที่ว่าทวีปอเมริกาเป็นการตอกย้ำว่า สิ่งที่โคลัมบัสและสิ่งที่เวสปุชชีพบนั้นเป็นทวีปใหม่ สิ่งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของคนยุโรปต่อโลกใบนี้ทั้งหมด จากเดิมที่มียุโรปแอฟริกาเอเชียณวันนั้นเริ่มต้นมีอีกหนึ่งทวีปที่วาลเซมูเลอร์เรียกว่าอเมริกาด้วยความที่แผนที่ของวาลเซมูเลอร์ฉบับนี้เนี่ยนะครับถูกแพร่หลายไปยัง Spain ตอนที่อเมริกุสเวสปุชิอุสหรือว่าอเมริโกเวสปุชีตายไปแล้วทำให้เจ้าตัวครับคือเวสปุชีเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่อตัวเองเนี่ยถูกเอาไปตั้งเป็นชื่อทวีปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วอย่างไรก็ตามครับ Spain ปฏิเสธที่จะเรียกชื่อดินแดนใหม่แห่งนี้ว่าอเมริกา แต่ว่าพวกเขาเรียกดินแดนใหม่โดยที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนั้นว่า Terra Incognito เป็นภาษาละตินแปลว่าดินแดนที่ยังไม่มีใครรู้จัก สำหรับลูกโลกครับที่เป็นลูกโลกลูกแรกที่ได้มีการบรรจุทวีปใหม่หรือทวีปอเมริกาเข้าไปมีชื่อว่า Globus Jagellonicus ผลิตขึ้น3ปีหลังจากนั้นคือในปี 1510 โดยชองกูเทรเป็นโลกจำลองลูกแรกๆที่มีการบรรจุทวีปอเมริกาเข้าไว้จึงกลายเป็นลูกโลกที่มีความสมบูรณ์มากกว่ายุคใดๆก่อนหน้านั้น ในแผนที่นั้นเรียกทวีปอเมริกาฝั่งที่ติดกับแอตแลนติกว่า Mundus Novus Terra Sanctae Crucis หรือว่า Terra do Brasil และเรียกทวีปอเมริกาฝั่งที่ติดกับมหาสมุทรที่พวกเขายังไม่รู้จักก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกนี่แหละครับเรียกว่าอเมริกาโนวิตาร์เรปาร์ตา คืออเมริกาที่ถูกค้นพบใหม่ ต้องบอกนะครับว่าเรามองย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีนั้น เรายังไม่รู้นะครับว่าโลกนี้มีภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบอย่างไร การตั้งชื่ออาจจะยังไม่ตกผลึกสักเท่าไหร่แต่นี่แหละครับคือวิวัฒนาการของการทำแผนที่และการสำรวจโลกด้วยถ้าหากว่าเราดูแผนที่โลกรุ่นใหม่จากวาลเซมูเลอร์หรือว่าลูกโลกลูกใหม่ เราอาจจะคิดนะครับว่าในเวลานั้นน่ะโลกรู้แล้วว่าเรามีทวีปใหม่ที่เกิดขึ้นมา แต่ มหาสมุทรที่มีการเชื่อมโยงระหว่างทวีปใหม่ กับเอเชีย มหาสมุทรนั้นโลกนี้ยังไม่รู้จักคนยุโรปยังไม่รู้ว่านั่นคือมหาสมุทรอะไร ท่านลองคิดดูแล้วกันครับว่าเรามองย้อนกลับไปในเวลานั้นเราไม่รู้ แต่คนที่ค้นพบครับว่า มหาสมุทรมีอีกหนึ่งมหาสมุทรและนั่นคือมหาสมุทรแปซิฟิกที่เชื่อมโยงอเมริกากับตะวันออกของเอเชียจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนและสิ่งนั้นจะบรรลุได้ก็ต่อเมื่อมีคนที่สามารถที่จะเดินเรือแล้วไปสำรวจจากยุโรปข้ามแอตแลนติกไปยังอเมริกาจากอเมริกาข้ามไปยังเอเชีย คนคนนั้นมีชื่อโปรตุเกสว่าเฟร์นาวเดมากายาเนส สำหรับแฟร์นาวเดอมากายาเนสเรารู้จักในนามของเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนเดิมนะครับก็ชื่อของเขาเนี่ยถูก anglicize จากแฟร์นาวเดอมากายาเนสชื่อโปรตุเกสเปลี่ยนให้เป็นเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันหลายคนจะบอกว่าเป็นคนสกอตหรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวเขาเป็นคนโปรตุเกส แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคุณูปการของเขานั้นถือได้ว่ามหาศาลทีเดียวนะครับเพราะว่าเขามีการเดินเรือและค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างมากเช่น ช่องแคบแมกเจลลัน มหาสมุทรแปซิฟิก อ้าวเราไปดูกันบ้างนะครับว่าพันธกิจของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่ราชสำนักโปรตุเกสเดินหน้านะครับครอบครองบราซิลเดินหน้าไปพบอินเดียแล้วราชสำนัก Spain อันนี้ภายใต้กษัตริย์พระองค์ใหม่คือพระเจ้าคาร์ลอสที่5ได้มีการสถาปนากองเรือสำรวจครับด้วยที่ต้องการที่จะเดินทางไปยังหมู่เกาะโมลุกกะซึ่งเป็นหมู่เกาะที่มีการค้าขายบรรดา spice หรือว่าเครื่องเทศขนาดใหญ่มาก ที่ชาวโปรตุเกสนั้นเดินทางผ่านทางทิศตะวันออกแล้วไปพบแล้ว พระองค์จึงได้มีการตั้งกองเรือสำรวจโดยที่มีโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่าอาร์มาดาเดโมลุกะชื่อก็ชัดเจนอาร์มาดาแปลว่ากองเรือก็คือกองเรือที่จะเดินหน้าไปสำรวจหมู่เกาะโมลุกะนั่นแหละครับโดยได้มีการตั้งนักสำรวจชาวโปรตุเกสย้ำนะครับแฟร์นาวเดมากายาเนสเป็นชาวโปรตุเกสแต่ถวายตัวเข้าไปรับใช้ราชสำนัก Spain นะครับสำหรับเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันนะครับพันธกิจของเขาคือการนำกองเรือนี้เดินทางไปสู่เกาะโมลุกะ ทั้งนี้ครับด้วยความที่สนธิสัญญาตอร์เดซิยัสบอกว่า Spain ไม่สามารถเดินเรือไปทางทิศตะวันออกได้จึงจำเป็นต้องล่องเรือไปอย่างทิศตะวันตกพูดง่ายๆคืออ้อมโลกและให้เจอโมลุกะให้ได้ สำหรับกองเรือนี้ครับอาร์มาดาเดโมลุกะประกอบไปด้วยเรือ5ลำใช้เวลาเดินเรือต้องบอกแบบนี้ครับจำได้ไหมโคลัมบัสเดินทางไปอเมริกาก็คือไปบาฮามาส60 วัน แต่การเดินเรือภายใต้พันธกิจนี้อาร์มาดาเดโมลุกะใช้เวลาเกือบ3 ปีเต็ม สำหรับกองเรือสำรวจนะครับในครั้งนี้มีเรือประกอบด้วยกันทั้งหมด5ลำด้วยกันผู้นำกองเรือครับแฟร์นาวเดมากายาเนสหรือว่าเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันเป็นชาวโปรตุเกสนะครับ ด้วยความที่กองเรือเป็นกองเรือสัญชาติ Spain ครับดังนั้น คนที่เป็นกัปตันเรือจึงมีผสมผสานระหว่างกัปตันเรือชาวโปรตุเกสกับกัปตันเรือซึ่งเป็นขุนนางชาว Spain แล้วก็มีลูกเรือผสมผสานครับของหลากหลายชาติพันธุ์ด้วยกัน ลูกเรือชาวโปรตุเกสก็มีอยู่ด้วยนะครับและหนึ่งในลูกเรือคนสำคัญนะครับซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นญาติของเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันมีชื่อว่าดูอาร์เต้บาร์โบซานอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคนครับที่ถูกแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการเรือ1ใน5ลำที่มีชื่อว่าซูอัลเซราชื่อเป็นภาษา Spain ถ้าเราไปค้นจะใช้คำว่าฮวนเซราโนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อโปรตุเกส original จะมีชื่อว่าชูอัลเซรา นอกจากนี้นะครับยังมีลูกเรือชาวโปรตุเกสอีกหนึ่งคนที่เป็นคนสำคัญครับก็คือเอสเตบัลโกเมส สำหรับลูกเรือนะครับในกองเรือนี้ประกอบไปด้วยคนหลากหลายสัญชาติอย่างที่บอกโปรตุเกส Spain อีกหนึ่งคนไม่เอ่ยไม่ได้ครับเป็นปัญญาชนชาวเวนิสครับมีชื่อว่าอันโตนิโอ ปิกาเฟตตาเขาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะครับผู้นำกองเรือสำรวจและมีบทบาทสำคัญมากในการจดบันทึกการเดินทางตลอดการเดินทางโดยละเอียดจำชื่อเขาไว้นะครับอันโตนิโอ ปิกาเฟตตาเพราะว่าคนที่บันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบก็คือเขานี่แหละครับเรือลำนี้ทั้งหมดเลยมีลูกเรือรวมผู้บัญชาการเรือผู้นำกองเรือคือแม็กเจลลัน277 คน ปัญหาเป็นแบบนี้ครับเป็นกองเรือสัญชาติ Spain ครับ แต่ผู้นำเป็นคนโปรตุเกส แล้วมันจะมีปัญหาอะไรกันไหม สำหรับเรือ5ลำนี้ครับถูกต่อขึ้นที่อู่ต่อเรือที่เมืองเซบียาที่แคว้นอันดาลูเซียซึ่งอยู่ภาคใต้ของ Spain นะครับเรือลำที่1เป็นเรือธงครับ flagship มีชื่อว่าตรินิดัดมีกัปตันเรือและผู้บัญชาการกองเรือคือเฟอร์ดินานด์แม็กเจลลัน ลำที่2ซานอันโตนิโอคนที่เป็นกัปตันเรือคือฮวนเดอการตาเคนาเป็นคนที่ทำหน้าที่เหมือนจเรนะครับในการตรวจการกองเรือทั้งหมดด้วยเป็นขุนนางที่รับการแต่งตั้งโดยกษัตริย์คาร์ลอสที่5แห่ง Spain ฮวนเดการตาเคนาคนนี้รับผิดชอบด้านการเงินการค้าของทั้งกองเรือเรือลำนี้สำคัญนะครับเป็นเรือที่บรรจุจำนวนเสบียงมากที่สุดด้วยเรือลำที่3ครับมีชื่อว่ากอนเซปซิออน ผู้นำกองเรือมีชื่อว่ากัสปาร์เดเกซาดาเรือลำนี้มีลูกเรือ1คนครับที่จำเป็นต้องพูดถึงครับควนเซบาสเตียนเอลกาโน สำหรับชายคนนี้เป็นอดีตอาชญากรจากแคว้นบาสนะครับที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ติดทันบนนะครับโดยทางการให้ทำคุณไถ่โทษด้วยการให้เข้ามาเป็นลูกเรือลำนี้ก็คือเรือคอนเซปซิออนแต่จำชื่อเขาไว้นะครับควนเซบาสเตียนเอลกาโน เรือลำที่4ครับมีชื่อว่าวิกตอเรีย กัปตันเรือมีชื่อว่าลุยส์เดเมนโดซา และเรือลำสุดท้ายมีชื่อว่าซันติอาโกกัปตันเรือเป็นชาวโปรตุเกสที่มีชื่อว่าชูอัลเฟราหรือว่าควนเซราโน เรือทั้ง5ลำครับมีค่าต่อเรือสูงถึง8,700,000 กว่าเมราเวดิสเมราเวดิสเป็น หน่วยเงินนะครับของโปรตุเกสในเวลานั้นมีค่าเสบียงและค่าจ้างรวมอีก 1.2 ล้านเมราเวดิสเรือทั้ง5ครับออกจากฝั่งซันลูการเดเบราเมดาของ Spain ในเดือนกันยายนของปี 1519 จากนั้นแวะพักที่สถานีแรกที่เมืองเทเนริเฟและเกาะคานารีส ระหว่างทางครับอย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ครับกองเรือเป็นกองเรือสัญชาติ Spain นะครับแต่ว่าผู้นำกองเรือกับลูกเรือจำนวนหนึ่งเป็นชาวโปรตุเกส จะมีข้อขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่านะครับเป็นธรรมชาติแล้วครับไม่พอใจกันแน่นอนเพราะว่าลูกเรือชาว Spain เองไม่ค่อยเชื่อใจความสามารถนะครับในการเดินเรือของแม็กเจลลันตั้งคำถามระหว่างทางตลอดเลยทำไมเดินทางแล้วพยายามต้องเลียบชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกาแทนที่จะข้ามแอตแลนติกไปโดยตรง ถามแบบนี้เพราะอะไรครับมีความรู้สึกไม่ไว้ใจครับ ผู้บัญชากรเรือเป็นคนโปรตุเกส ล่องเรือเลียบฝั่งแอฟริกาตะวันตกซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของโปรตุเกสเขาจะทรยศราชสำนัก Spain หรือเปล่าหลังจากนั้นครับ7เดือนหลังจากการเดินทางคือในเดือนเมษายน 1520 ครับผู้นำกองเรือ3คนของ Spain นำโดยฮวนเดการตาเคนากาสปาร์เดเกซาดาและลุยส์เดเมนโดซาซึ่งเป็นกัปตันเรือคอนเซปซิออนและวิกตอเรียให้การสนับสนุนฮวนเดการตาเคนานำไปสู่แผนการในการพยายามลอบสังหารเฟอร์ดินานด์แมกเจลลัน แต่ครับถูกจับตัวได้ซะก่อน ทำให้แมกเจลลันนำเอาบุคคลเหล่านี้ไปทำการตัดสินสำหรับกระบวนการสอบสวนนำโดยลูกพี่ลูกน้องของเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันแหละครับที่มีชื่อว่าอัลบาโรเดเมสกิตาคำพิพากษาก็คือกัปตันเรือ2คนคือกัปตันเรือเกเซดาก็คือเมนโดซาและกัปตันเรือคอนเซปซิออนและวิกตอเรียนั้นถูกตัดคอประจาน สำหรับหัวโจกครับก็คือฮวนเดการตาเคนาครับในฐานะที่เป็นขุนนางของราชสำนัก Spain ถูกแต่งตั้งโดยตรงโดยกษัตริย์คาร์ลอสที่5ไม่สามารถถูกประหารได้นะครับเพราะตามกฎหมาย Spain แล้วแต่งตั้งโดยกษัตริย์จะถูกประหารได้ก็โดยพระบรมราชโองการของกษัตริย์เมื่อฆ่าไม่ได้ครับแม็กเจลลันเลยทิ้งฮวนเดการตาเคนาคนที่เริ่มก่อวอร์ดความวุ่นวายแล้วก็เป็นนายเรือของเรือที่มีชื่อว่าซานติอาโกและบาทหลวงเปโดรซันเชสเดเรนาเอาไว้ที่เกาะเล็กๆในพื้นที่ปันตาโกเนียซึ่งเป็นเกาะร้างทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้โดยที่ก็ไม่รู้นะครับว่าชะตาต่อไปของการตาเคนากับบาทหลวงนี้เนี่ย จะเป็นยังไงแต่แน่นอนละครับถูกปล่อยเกาะกันอยู่2คนก็คงจะต้องตายระหว่างทางแต่สำหรับตัวเขาครับแม็กเจลลันก็สามารถที่จะเคลมได้ว่าเขาไม่ได้มีการสั่งประหารขุนนางของราชสำนัก Spain หลังจากนั้นครับเรือทั้ง5ลำพร้อมกับกลุ่มลูกเรือกลุ่มหนึ่งที่ยังพอรวมใจกันไปได้เดินหน้าต่อไป พันธกิจสำคัญของเขาครับจะทำอย่างไรในการที่จะเดินหน้าไปยังหมู่เกาะโมลุกะ ความขัดแย้งภายในเรือที่ดูเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กชะตาชีวิตของเรือทั้ง5ลำและเฟอร์ดินานด์แม็กเจลลันจะเป็นอย่างไรตอนจบแล้วจะมีเรือรอดกลับไปที่ Spain สักกี่ลำพบโมลุกะเมื่อไหร่เดี๋ยวตอนหน้ามาคุยกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.